สวัสดีครับ พบกับผมครับ T Broker Channel วันนี้พบกับผมครับโอ๊ตนะครับนนทวัฒน์จากฝ่ายสรรหาและฝึกอบรมบริษัท T Broker แน่นอนครับมาพบกับผมแล้วจะมาอัปเดตนะครับว่าตอนนี้ครับทางบริษัทครับเราได้มีการอัปเดตข่าวสารใหม่ๆในเรื่องไหนบ้างครับ ซึ่งวันนี้ครับเป็นหัวข้อการใช้งานเว็บไซต์ T Broker วันนี้ผมจะมาแนะนำด้วยกัน 2 เรื่องครับ เรื่องแรกครับ ทุกท่านสามารถตรวจสอบหรือว่าเช็คครับในส่วนของคะแนนหรือว่า point ท่องเที่ยวนะครับ ว่าพี่สามารถไปเที่ยวไหนได้แล้วบ้าง อย่างเช่น ไปเที่ยวไต้หวันทำ 900,000 คะแนน ไปเที่ยวเวียดนามทำ 800,000 คะแนน หรือว่าจะท่องเที่ยวในประเทศครับทำ 500,000 คะแนน หรือว่าไม่อยากไปเที่ยวสามารถแลกรับเป็นแท็บเล็ตได้ 700,000 คะแนน วันนี้ทุกท่านครับสามารถตรวจสอบ point ท่องเที่ยวได้แล้วครับ ว่าตอนนี้ครับ เราทำ point ท่องเที่ยวไปได้เท่าไหร่ จะได้เป็นการวางแผนนะครับว่าทำเท่านี้จะได้ไปที่นี้นะครับ เป็นการวางแผนเบื้องต้น อีกหนึ่งหัวข้อครับในวันนี้จะเป็นหัวข้อที่เป็นพี่ๆทุกท่านสามารถแจ้งงานต่ออายุธนชาตประกันภัยได้แล้ว ในหัวข้อที่เป็นประเภทประกันธนชาตประกันภัยเท่านั้นนะครับป.1 2บวก3บวกสามารถแจ้งงานต่ออายุได้แล้วครับ แน่นอนว่าผ่านเว็บไซต์ ใช้เวลาแป๊บเดียวครับ เวลาน้อยสะดวกอีก แล้วก็การชำระเงินครับ เป็นรูปแบบสแกนจ่ายเป็น QR code เป็นรูปแบบจ่ายสดนั่นเอง หรือว่าท่านไหนครับมีเครดิตก็สามารถแจ้งงานได้เลย รวมถึงครับสามารถเลือกรับในส่วนของ e-policy และกรมธรรม์ตัวจริงได้ด้วย ว่าจะเลือกรับในรูปแบบไหน แน่นอนว่าสะดวกรวดเร็วตรงใจพี่ทุกท่านแน่นอน วันนี้ครับก็ขออนุญาตแนะนำกันเลย ขออนุญาตให้ไปดูหน้าจอนะครับก่อนอื่นครับเราต้องล็อกอินนะครับผ่านเว็บไซต์ T Broker ก่อน www.tbroker.co.th ขึ้นลิงก์หน่อย ติ้ง นี่ลิงก์มาเรียบร้อยครับ สามารถเข้าลิงก์ตามนี้ได้เลย เมื่อเข้าแล้วครับ อย่าลืมครับ เราต้องมีการเข้าสู่ระบบ โดยนะครับใช้ user ID เป็นชุดตัวเลข 7 หลักพร้อม password แต่ท่านไหนครับลืมรหัสผ่านนะครับ ก็สามารถกดลืมรหัสผ่านได้เลย เข้าไปปุ๊บครับก็จะเจอหน้าผู้ใช้ท่านนี้ครับ เรียกว่าหน้า Member นี่หน้า Member ครับ แบบนี้ตัวอย่างครับ เข้ามาแล้วครับ ให้เลื่อนลงมาด้านล่างสุดครับ มาที่แจ้งงานมอเตอร์ กดครับคลิก และขอพูดถึงในหัวข้อแรกกันก่อนครับ เป็นในเรื่องของ point ท่องเที่ยวนี่ผมมีตัวอย่างให้แล้วครับ point ท่องเที่ยวครับ ไต้หวัน 900,000 point เวียดนาม 800,000 point เขาใหญ่ 500,000 point แท็บเล็ต 700,000 point ก็สามารถดูได้ตัวอย่างจากหน้าจอครับ คะแนนตอนนี้คะแนนของผมนะ user ผมเอง ตอนนี้ผมได้ 500,000 point แล้ว ผมได้ไปเขาใหญ่ใน 500,000 คะแนน รวมถึงครับอย่าลืมต้องมีการทำในส่วนของ Product Focus ด้วย หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ต้องแนะนำเข้ามาเพื่อจะได้ point ท่องเที่ยว หมายเหตุนะครับว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์นะครับในส่วนของรางวัลท่องเที่ยวเนี่ยต้องมียอดขาย งานประกันนะครับเป็นงานใหม่นะที่เป็น non motor ตัวแรกครับธนชาตประกันภัย non motor SME ของนวกิจประกันภัยครับรวมถึงครับตัว Term Life ของ T-Life ขั้นต่ำ 50,000 บาทถ้าเป็นของ T-Life นะครับนี่นะฮะก็สามารถนะครับสะสมคะแนนท่องเที่ยวได้เลยนะครับสามารถดูได้ตามหน้าจออย่าลืมครับ ต้องมี Product Focus ด้วยนะครับว่ามีอะไรบ้างที่เป็นตัว Non Motor นะครับก็สามารถติดต่อทางเจ้าที่ได้เลยมาครับผมสำหรับหมวดที่2ครับเมนูที่2ครับเราจะมาแจ้งงานต่ออายุกันบ้างด้านล่างครับก็จะเป็นกล่องสี่เหลี่ยมเนาะ4กล่องมีแจ้งงานปีแรกแจ้งงานต่อปีต่อ รายงานแจ้งงาน รายงานชำระเงินออนไลน์วันนี้ครับเราคุยเรื่องของแจ้งงานรถยนต์ปีต่ออายุเราคลิกไปเลยครับ คลิกไปเรียบร้อยครับก็จะเห็นนะครับใบคำขอเว็บไซต์นี่นะครับพี่จะเห็นหน้าตาอันนี้ที่คุ้นเคยอยู่แล้วเวลาที่พี่แจ้งงานผ่านเว็บไซต์เนาะก็จะเหมือนกันครับเหมือนเดิมครับให้ไปคลิกที่ค้นหา รายการต่ออายุ เราก็จะค้นหาครับว่าตอนนี้รายการต่ออายุมีอะไรบ้างแต่เงื่อนไขในการต่ออายุผมขอชี้แจงไว้เล็กน้อยครับ ถ้าเป็นประเภทหนึ่งครับกรณีขาดต่อ15วันนะ15วันครับจะไม่สามารถต่ออายุผ่านเว็บไซต์ได้ต้องไป manual ที่ห้อง Smart Agent เหมือนเดิมนะครับป.1 ขาดได้ไม่เกิน15วันป.1 ขาดได้ไม่เกิน15วันจะสามารถต่ออายุในเว็บได้ส่วนตัวป.2 นะครับ3 2บวก3บวกครับกรณีขาดต่อครับ ไม่เกินนะครับในส่วนของ60วันนะครับยังสามารถต่ออายุได้หรือถ้าเกิน60วันครับ จะไม่สามารถต่ออายุผ่านเว็บไซต์ได้ นะครับย้อนกลับทีหนึ่งสรุปครับป.1 ขาดได้ไม่เกิน15วัน2บวก3บวกขาดได้ไม่เกิน60วันอันนี้คือเงื่อนไขที่เราเอาไว้แจ้งงานต่ออายุผ่านเว็บไซต์นะครับ โอเคเราก็จะมาดูกันว่า เราจะแจ้งงานคันไหนของลูกค้าของเราอย่างเช่นครับตัวอย่างเลยผมจะแจ้งงานให้คุณธนิตละกัน นะครับผมกดแจ้งงาน โอเคเสร็จปุ๊บครับเขาก็จะดึงข้อมูลที่เราเคยคีย์ไว้ตั้งแต่แจ้งงานครั้งแรกปีแรกไว้แล้วนะครับ เบอร์มือถือครับอาจจะให้ใส่เพิ่มนิดหนึ่งในกรณีที่อาจจะมีการเปลี่ยนเบอร์นะครับอัปเดตเบอร์เล็กน้อยครับเราก็ใส่เบอร์มือถือไป ครับผมเขาจะดึงชื่อนามสกุลนะครับเลขที่บัตรประชาชนของผู้ประกันเรียบร้อยแล้วนะครับวันเดือนปีเกิดนะวันเดือนปีเกิดอย่าลืมครับเวลาที่เราจะดึงไฟล์นะครับตัว ตัว Cover Note ก็ดีนะครับหรือ e-policy ครับเราต้องใช้ในส่วนของเลขที่บัตรประจำตัวประชาชนนะครับ4ตัวสุดท้ายของผู้ประกันในการเปิดไฟล์เป็นรหัสเปิดไฟล์นะครับ รวมถึงครับด้านล่างเลื่อนลงมาครับเป็นข้อมูลที่อยู่ผู้ประกันก็ดึงมาให้แล้วนะครับหรือว่าถ้าเปลี่ยนแปลงก็สามารถ คีย์ใหม่ได้นะครับ แต่ในส่วนของข้อมูลที่เป็นที่อยู่จัดส่งเอกสารนะครับก็ดึงมาให้แล้วหรือว่าจะ พี่จะ create ของพี่ได้นะครับ ข้อมูลรถยนต์ก็ดึงมาให้แล้วครับผมทั้งตัวของจังหวัดทะเบียนเลขที่ตัวถังก็มีมาให้แล้วนะครับขนาดรถสีรถนะครับรวมถึงครับด้านล่างครับข้อมูลความคุ้มครองนะครับก็จะเป็นผู้รับผลประโยชน์ก็ผู้ประกันอยู่แล้วนะครับก็จะล็อกไว้ให้เรียบร้อยครับด้านล่างครับเลื่อนลงมาครับก็จะเป็นเบี้ยสุทธินะครับเบี้ยเท่าไหร่นะครับมีให้เข้าหมายเหตุด้วย ด้านล่างครับจะเป็นในส่วนของช่องทางการรับเอกสารและเหมือนเดิมครับ ถ้าพี่เลือกคลิก e-policy นะครับพี่จะได้แค่เป็นสำเนากรมธรรม์อย่างเดียวนะครับตัวจริงจะไม่ส่งให้แต่ว่าสำเนากรมนะครับจะใช้เวลาภายใน30นาทีเท่านั้นสำเนากรมจะถูกส่งไปที่อีเมลเปิดไฟล์ก็เปิดเป็นใช้เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน4ตัวสุดท้ายของผู้ประกันในการเปิดไฟล์แต่ถ้า ยังต้องการในส่วนของ กรมตัวจริงอยู่ พี่ก็เลือกเป็น paper นะครับจะได้ในส่วนของกรมธรรม์ตัวจริงเนี่ยครับรูปแบบเอกสารภายใน7วันทำการหลังจากแจ้งงานปีต่อไปเรียบร้อยครับ รวมถึงครับจะได้ e-policy ด้วยนะครับเป็นทางอีเมลนะครับภายในวันนะครับภายใน1วันหรือไวกว่านั้นและในช่องทางการชำระเงินครับ เหมือนเดิมครับที่ผมแจ้งไว้ข้างต้นช่องทางการชำระเงินเป็นในรูปแบบจ่ายสดนะครับนะเบื้องต้นนะครับผ่าน QR code ก็สามารถจ่ายได้เลยนะครับ รูปแบบการชำระครับเหมือนเดิมครับจะเป็น Netcom ก็ได้ก็คือชำระเบี้ยหักคอมนะครับหรือจ่ายเต็มก็ได้ในกรณีที่ถ้าเกิดว่า ตัวลูกค้าจ่ายมาที่พี่พี่ก็หักคอมได้เลยหรือว่าจะให้ลูกค้าโอนเต็มไปที่ทางบริษัทก็ได้นะครับก็รอค่าคอมมิชชั่นหลังกรมธรรม์ตัวจริงออกนะครับภายใน15วันทำการนะครับโอเคเมื่อเรากรอกรายละเอียดเรียบร้อยครับเลือกในส่วนของกรมธรรม์ตัวจริงหรือ e-policy เรียบร้อยครับเรากดชำระเงิน กดชำระเงินรอสักครู่หนึ่งครับจะมี pop-up ในส่วนของ QR code การชำระเงินมาให้ดังตัวอย่างภาพครับจะมีระยะเวลาภายใน10นาทีนะครับสามารถสแกนได้เลยนะครับเบื้องต้นพี่อาจจะมีการคุยกับลูกค้าติดต่อผู้ประกันไว้ก่อนนะครับว่าจะแจ้งงานปีต่อให้อยากพี่จะได้ส่ง QR code หรือว่าจะสแกน QR code ภายในระยะเวลาที่ QR code มีอายุกำหนดนะครับ10นาทีเท่านั้นเรียบร้อยครับเมื่อ ชำระเงินเรียบร้อยครับระบบก็จะจับ เงินเรียบร้อยครับ จะมี pop-up ให้ขึ้นอีกอันนึงครับเป็น เขาเรียกว่า cover note นะครับแล้วก็เลขที่รับแจ้ง จะมีเลขที่รับแจ้งให้นะครับ รวมถึงจะให้มีการดาวน์โหลดไฟล์ cover note หรือว่าหนังสือการยืนยันรับประกันนะครับให้ด้วยนะครับทั้งตัวภาคสมัครใจและพรบนะครับเพื่อเอาไว้เป็นหลักฐานการยืนยันกับลูกค้าว่ามีการชำระเงินทำประกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเปิดไฟล์เนี่ยเหมือนเดิมครับ ใช้เลขที่บัตรประจำตัวประชาชน 4 ตัวท้ายของผู้เอาประกันในการเปิดไฟล์ทั้งตัว cover note และ e-policy นะครับหรือเหมือนเดิมครับ ถ้าเลือกเป็นกรมธรรม์ตัวจริงหรือว่า paper นะครับจะถูกจัดส่งภายใน 7 วันทำการไม่เกินนี้นะครับ ประมาณนี้ครับเวลาที่พี่ใช้งานนะครับ อย่าลืมครับ ต้องมีการติดต่อลูกค้าไว้เบื้องต้นละกัน เวลาจะชำระเงินนะครับ จะได้สะดวกยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็ดูงานต่ออายุให้เรียบร้อยด้วยว่าแจ้งงานถูกคันหรือเปล่านะครับ แต่ว่าผมเชื่อมือพี่ทุกท่านอยู่แล้วครับ ก็สามารถใช้งานเว็บไซต์ในหมวดหัวข้อในส่วนของ point ท่องเที่ยวหรือว่าคะแนนท่องเที่ยวนะครับ ว่าตอนนี้เราได้คะแนนท่องเที่ยวได้เท่าไหร่สำหรับเมนูที่2ครับก็จะเป็นในส่วนของการแจ้งงานนะครับ ที่เป็นปีต่องานธนชาตประกันภัยในเบื้องต้นนะครับ ก็ทางเราครับทางบริษัท T Broker ครับก็จะเร่งนะครับพัฒนานะครับในส่วนของเว็บไซต์และ เทคโนโลยีในรูปแบบอื่น เพื่อจะได้ตอบสนองนะครับกับ ทั้งตัวพี่ agent ด้วยนะครับ T Agent ของเรานะครับ T Advisor และตัวผู้เอาประกันของเราด้วยนะครับ จะได้มีความสะดวกความรวดเร็วนะครับ และมีความเป็นมืออาชีพยิ่งขึ้นนะครับ ทางเราครับก็จะพัฒนานะครับอย่างต่อเนื่องสำหรับวันนี้ครับ ก็ข่าวสารดีๆนะครับ มาแนะนำประมาณนี้นะครับ ถ้าพี่นะครับเกิดมีข้อสอบถามนะครับ ในเรื่องใด ๆ ก็ตามแต่นะครับ สามารถติดต่อได้กับทางเจ้าที่ T Broker ทุกท่านสำหรับวันนี้ครับอย่าลืมครับอยากให้พี่ทุกท่านนะครับ กดติดตามกด Subscribe ไว้นะครับ ทั้ง 3 แพลตฟอร์มครับ ทั้ง Facebook YouTube TikTok นะครับ เพื่อทุกท่านครับจะไม่ได้พลาดนะครับ สิ่งดีๆ ที่เรานำเสนอให้สำหรับวันนี้ครับขอขอบคุณและสวัสดีครับ